หกสิบ ล้านวิวใน สิบหก ชั่วโมง จะต๊าชอะไรเบอร์นั้น กระแส hashtag TodayisLisaDay ทำให้โลกอินเทอร์เน็ตในเมื่อวานนะครับ โห นะครับ มีแต่ Lisa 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 นะครับ เห็นปะคนมาลุมใน social media เยอะมากเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ ไอ จี Twitter นะครับ เยอะมากมายเนาะ กระแสนี้ก็ทำให้เขาเรียกว่า ยอดวิวนะครับใน YouTube ของ Lisa เนาะที่เพิ่งออกโซโล่เมื่อวานนะฮะ โตแบบสุดๆนะครับเขาบอกเขาบอกว่าโตที่สุดในโลกเลยอะเออเนาะเทียบกับ ศิลปินต่างๆนะครับ คราวนี้ก็ผมจะมาเขาเรียกว่าแกะรอยแล้วกันในวันนี้ว่าเออมันมีใครที่พูดถึงนะครับ แบรนด์ไหนที่พูดถึง Lisa บ้างนะครับเนาะเมื่อวานก็ทำให้เกิดกระแสมากมายใน social media เนาะผมว่าทุกคนเลยอะนะครับน่าจะเห็นโพสต์นะที่เกี่ยวกับ Lisa นะครับสวมบางคนก็บอกว่าชฎา บางคนก็บอกว่าอะไรนะรัดเกล้านะครับ อาจารย์เขาบอกว่าเป็นรัดเกล้าแบบ ประยุกต์หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เยอะแยะเลยที่คนเขาพูดกันนะครับไหนดูซิเขาบอกว่า อ๋อรัดเกล้ายอดแบบสร้างสรรค์พูดอย่างนี้เออเขาอาจารย์บิ๊กเขาบอกว่ารัดเกล้าแบบสร้างสรรค์เนาะไม่ใช่สดาไม่ใช่ชฎานะครับ แล้วก็จริงๆใน YouTube เนาะก็มี เอ่อ เขาเรียกว่า คนทำนะครับใน ดูยอดวิวอ่ะเขาอยู่ใน Lisa เอ็ม วี Live View Count in the first twenty เอ่อ forty-eight hours เขาก็พยายามจะเขายอดวิวเนาะซึ่งโหมันโตเร็วมากจริงๆนะคือเมื่อวานผมดูอ่ะคือเริ่มต้นที่แบบล้านล้านกว่าๆใช่ป่ะตอนที่เปิดตัวแต่ตอนนี้พอตื่นนอนขึ้นมาฮะ หกสิบสี่ ล้านวิวแล้วเรียบร้อยนะครับก็โตเร็วมากจริงๆนะครับก็มีกระแสเนาะคือคนไทยก็ชอบโหนกระแสด้วยเพราะว่ามันมีฉากหนึ่งนะมันมีหลายๆฉากเลยอะที่ เกี่ยวกับคนไทยเนาะเช่นแบบร้านอาหารไทยมีแบบมีภาษาไทยด้วยใช่ป่ะแล้วก็มีที่แบบซีนที่ปังๆเลยก็คือ Lisa สวมนะครับสวมชฎาหรือว่ารัดเกล้าแบบเขาเรียกว่าแบบประยุกต์อะไรประมาณนี้นะก็คือสวมแล้วก็มีปราสาทหินพนมรุ้งนะครับซึ่งอยู่ด้านเป็น back เป็น background ของของของในมิวสิกวิดีโอใช่ป่ะเขาบอกเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของ Lisa ด้วยนะครับก็โอ้ทำให้คนไทยเนี่ยนะครับแบบ retweet กันสุดเหวี่ยงมากๆนะครับแล้วก็แบรนด์ที่เอามาใช้คืออไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบรนด์อ่ะคริปโตนะครับก็เอามาเล่นนะครับมาสวม รัดเกล้าหรือชฎากันนะครับ หรือแบรนด์ที่เอามาโหนก็คืออาซาว่าเนาะที่เป็นคนที่เอาออกแบบชุดใช่ไหมครับ ก็เอามาเอามาโพสต์ retweet นะครับในโซเชียลด้วยเช่นกัน หรือแม้กระทั่งนักวาดการ์ตูนดังๆอย่างเงี้ยก็เขาก็เอา Lisa ที่สวมรัดเกล้าหรือชฎาเนี่ยมามาวาดรูปนะครับ ก็ทำให้กระแสนี้ดังมากๆ แล้วทำให้นะครับยอดวิวนะครับปังปุริเย่สุดๆเลย ก็ต้องขอบคุณ feel แฟนนะของ Lisa ตัวจริงนะครับที่บางคนก็บอกว่าโอ้ยเป็นกะดึกกะเช้านะครับแบบทำกะกันเลยนะ ว่าเออมาช่วยปรับปั่นยอดวิวกันนะครับ ก็ปังจริงๆนะครับสำหรับ เอ็ม วี นี้ดูแล้วดูอีกนะ ก็ใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูแล้วกัน แล้วสุดท้ายที่เป็นประโยคใหม่ๆสำหรับ โซเชียลเมื่อวานเนาะก็คือคำว่า ต๊าช นะฮะ ต๊าช เนี่ยถ้า search ใน Google นะ ทุกคนก็จะเห็นว่า ต๊าช หมายถึงประทับใจสุดยอด ดีงาม ย่อมาจาก touch เออ T O U C H touch พูดแบบนี้แบบสุดต๊าชเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นใส่เดรสส้มแล้ว ต๊าช มากเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ ทุกอาทิตย์ของผมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ